สวัสดีครับ ต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับ นี่คือบรรยากาศตอนดึกๆ ครับ ยังมีอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งเป็นอาชีพผู้อยู่เบื้องหลังครับ ในการทำงานตัดต่อ ในการทำ MV ทำข่าว ทำหนังสั้นนะครับ ซึ่งผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้สอนคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งได้รับงานนะครับ เบื้องหลังหลายๆ คลิป หลายๆ เรื่องราวครับ ลุงเพี้ยนเองก็เคยได้ให้อาจารย์เพิ่นนะครับ ทำเบื้องหลัง ทำมิวสิกวิดีโอ ทำละครสั้นครับ ทำหนังสั้นเนาะ ซึ่งสิบ่ค่อยได้ออกหน้าสื่อพอปานใดนะครับเนาะ มื้อนี้ลุงเพี้ยนเองสินำมาเบิ่งนะครับ การทำงานเบื้องหลัง งานคุณภาพหลายๆ งาน บ่ว่าสิเป็นการทำดนตรี การเฮ็ดสปอตโฆษณา สปอตหาเสียง เฮ็ดหนังสั้น หนังไทบ้านนะครับ นิทานก้อม นี่ครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ บ่ต้องใช้ห้องหรูก็ได้นะครับ ผมสิพามาพบกับอาจารย์หลอดนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หลอดครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาตัดต่อวิดีโอครับพี่น้อง ดึกๆ ดื่นๆ ก็บ่ทันหลับทันนอนครับพี่น้อง ตื่นเช้าอาชีพงานตัดต่อนะครับพี่น้อง อันนี้คือการตัดต่ออยู่ที่จากทีมงานข่าวนะครับเนาะ
ครับ
จากทีมงานข่าวตัดต่อทันแล้วครับ ไปถ่ายทำมามื้อนี้ครับ เป็นเส้นทางครับ เส้นทางจากไอ้บ้านไทยบุญมีถึงบ้านตุ้มหูครับ นั่น ระยะทางประมาณ 3 กิโลกว่า 3 กิโลกว่า
ครับ
อันนี้ไมค์ครับ ไมค์ D8 ครับนี่
ครับ
W8 คอนเซอร์ไมค์คอนเซอร์สุดแจ๋วสีทองนะครับ
ครับ
แต่คนว่าถามว่าเป็นหยังคลิปผมคือถ่ายออกมาแล้วเสียงคือชัดเจนคือเจ้าคมจริงครับ
นี่คือ
นี่ครับ อยากเสียงดี อยากเสียงได้ต้องลงทุนซื้อครับ <laughs> บ่แพงหรอกครับ ตัวละ 3,000
เรามีไมค์เป็นของเจ้าของครับ
ตัวละ 3,000 ครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าตัวซื้อมาถึงสามมื้อตายก็รอ อันนี้ตัดต่อครับ นี่แหละบางครั้งครับ ดึกดื่นเที่ยงคืน สอดแจ้งเมื่อคืนไปยังคือถามว่าคือจ่อยแท้ นี่คือ นี่ครับ
งานเบื้องหลังเราหลาย
เบื้องหลังครับ มันเอามาเลยครับ แพนกล้องมาเลย
โอ้
นี่แล้ว
ลุงเพี้ยนก็สิพามาเบิ่งแหละครับ การตัดต่อ
นี่การตัดต่อวิดีโอครับ
ครับผม
นี่คือโปรแกรมครับ
โปรแกรมตัดต่อขึ้นของหย่องอยู่ครับ
เนี่ย เป็นหย่องนะครับเนาะ
หลายๆคนอยากเฮ็ดครับ แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่เป็นเบิดซุคนเด้ครับ มันต้องเรียนครับ เรียนมาเพื่อสิ่งนี้ครับ เพื่อ
ผมก็บ่ได้เก่งนะครับ ผมก็เรียนไปตามสั่งให้ครับ
ครับผม
ถ้าบ่สั่งให้ก็คือสิบ่เป็นนะคนเฮา
ครับ การทำงานเบื้องหลัง การทำมาหากินของแต่ละอาชีพนี่บ่คือกันครับ
ผมบ่เคยถ่ายคลิปจักเทื่อ นี่ล่ะเทื่อแรกครับ ขออนุญาตนะครับน้องพี่น้อง นี่ครับ เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิปลงครับ เป็น EP แรก EP แรกเลยครับวันนี้บอกแล้วตัว
ครับ
EP แรกครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากมีแต่ลงภาพนิ่งครับนี่ โอ้ จักมันอาจารย์หลอด อาจารย์หลอดเฮ็ดเป็นบ่คุยซื่อๆ
ครับ
บ่จัก ผมว่า
ครับ
ต้องมาเบิ่งด้วยตาเป็นๆ ครับ เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมครับ บ่ได้คุยว่าเก่งครับพี่น้อง ผมบ่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะ ตามที่ผมเฮ็ดได้ บ่ได้ว่าเก่งครับ
นอกจากกลางเว็นล่ะสิสอนนักเรียนแล้ว อาจารย์หลอดกลางคืนก็สิหลอยเฮ็ดอันนี้แหละครับ
กลางคืนก็สิหลอยเฮ็ดตัดต่อวิดีโอครับ บ่หลับบ่นอนครับ ตี 3 ตี 4 ก็บ่นอนครับ ครับ ตาเป็นเบี้ย บ่ได้เป็นโบกเพิ่น
ครับ
ตำรวจถามว่ามันเสพยาบ้าบ่ บ้าหรือเปล่า ผมว่า ผมเฮ็ดงานกลางคืนว่าซั่นครับ ท่านทนาย
เราเป็นครูคอมพิวเตอร์เด้ครับ เพราะเราสิทำงานเบื้องหลังเขา อย่ามองคนที่ภาพลักษณ์ภายนอก
อย่ามองแต่ภายนอก ต้องมองภายใน
เราเป็นคนทรงนี้ครับ
ครับผม
เราเป็นคนทรงนี้ซื่อๆ แต่เราเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ครับ สอนดนตรีนะครับ เนาะ ไปอยู่เบื้องหลัง ลางเทื่อก็ไปมอบความบันเทิงหน้าฮ้าน
หน้าฮ้านก็มี
ให้กับหมอลำศิลปิน
เจ้าที่ว่า
พื้นถิ่นท้องถิ่นอีสานนะครับเนาะ ก็เบื้องหลังก็คือนี่คืออาจารย์หลอดครับ ฉายาเพิ่นอาจารย์หลอดคีย์บอร์ดส้มนะครับ นี่เขาละตัวจริงครับ ก็เห็นโลโก้นี่ก็คุณภาพโลดนะครับเนาะ ลุงเพียดก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศหลอยเบื้องหลังเพิ่นกลางคืนครับมื้อนี้เนาะ ลุงเพียดก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอีกผู้หนึ่งนะครับเนาะ คือเบื้องหลังเราครับ อยู่ทางหลังเราซื่อๆ ดอกลุงเพียดนี่ <laughs> เนาะ นะครับ เลยนำบรรยากาศมาว่า โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อ คือยอดวิวยอดแชร์หลายแท้ และเฮ็ดให้ผู้ลางคนนะครับ ลางเทื่อก็มีอาจารย์หลอดนี่แหละครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ มิวสิกวิดีโอต่างๆ เนาะ รูปภาพงามๆ ตัดเป็นมูฟวี่ ตัดเป็นหนัง ถ่ายออกไปแล้วก็งาม ภาพสวยครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ในคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ เนาะ เข้าสู่กระบวนการ เพื่อสิออกไปสู่สายตาใส่หลายอย่างหลายแนวไปนะครับ เนาะ ลุงเพี้ยนก็เลยนำมาเบิ่งบรรยากาศ เพื่อให้เป็นความรู้นำนะครับ เบิ่งแล้วก็บ่ต้องซีเรียสหรอกครับ เพจลุงเพี้ยนสายฮาก็มีแต่แนวความรู้แปลกๆ หรือว่าสาระแหน่ ไร้สาระแหน่ ขอบคุณ FC เด้อที่ติดตามลุงเพี้ยนสายฮา ติดตามได้ทางสองช่องทางครับ ทางยูทูบ ทางช่องเพจลุงเพี้ยนสายฮานะครับ ขอบคุณ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศที่ฮัก และก็หลีโตนลุงเพี้ยน กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามทุกคลิปนะครับ ลุงเพี้ยนก็สิพยายามสรรสร้างมาให้ FC ได้เบิ่งเนาะ สร้างสรรค์เพื่อนะครับ การเรียนรู้นำนะครับ เนาะ หลายๆ อย่างหลายๆ แนวที่ลุงเพี้ยนไปเห็นไปพ้อมา ก็สิมานำเสนอคือเก่านี่แหละครับ ขอบคุณเด้อสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินมีทองใช้หลายๆ นะครับ ถืกเลขถืกรางวัลก็แล้วกันเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ